ไอ้
จอดเลยเขาจอดข้างในเลยฝนตกถามก่อนนึกยังไงถึงหารถคันใหม่ตอนแรกคือมึงหา Civic FD ไม่ใช่เหรอ
งบไม่ถึงก็เลยได้อันนี้ก่อน
มีหลักเกณฑ์อะไรไหมในการเลือกจะซื้อรถเนี่ย
มีของเอามาถอดขายได้
ราคาประมาณเท่าไหร่ที่ได้มาคันนี้ ใช่
113 ถึง 11718อ่ะมันเพิ่งขับกลับมาได้วันหนึ่งอีกเช้าวันนึงไปขับพังเลยที่บ้านก็จะบ่นว่าเฮ้ยมึงซื้อมาทำไมขับไม่ได้นู่นนี่นั่นเงี้ยพี่ก็อยู่บนรถกับผมวันนั้นอะตอนนี้กำลังขับรถอยู่พอจอดรถปุ๊บนะแม่งมองหน้าเลยอย่างที่ผมบอกอะทำใจยังไงก็โดน
ข้อดีข้อเสียของการจัดไฟแนนซ์อะ
พอเรามีความหลังที่ไม่ดีอะเราก็เลยต้องเผื่อเอาไว้เป็นทันแนนอันนี้คือเป็นไรพี่เมาเหรอ ทำไมถือกล้องเงี้ย
โอ้ยรถใหม่รถใหม่ สวยว่าโอ้โห ลงมาคุยกันก่อน
เปียกนะ เอาฝั่งนี้กันดิ
รถใหม่อะเนี่ยโห
มาวันแรกก็ไม่ได้นอนบ้านเลย
เอาแล้วมึงจะเอาคันนี้ไปไหนอะ
เอาออกก่อน
อ๋อต้องเคลียร์คันนี้ออกเลยโอ้โห
ไม่แต่มันเข้ายาก
นี่ใครลูกรักกันแน่เนี่ย
ลูกรักอันนี้ลูกรักแต่อันนั้น
ลูกรักครับรัก ไม่พ้นไม่พ้น
บอกให้หน่อยบอกให้หน่อย ไงพอได้ไหม โกแมน
ได้สวยเลยคันนี้โอ้โห
ไอ้สุดซื้อต่อจริงปะเนี่ย
โคตรเต็มอ่ะซื้อต่อซื้อต่อ
อีกกี่ปี
ขอเก็บตังค์ก่อนอีก3 ปี3 ปีใช่
ต้องถอดไหมต้องถอดของไหม
ไม่ต้องถอดเอาแบบนี้เลยโอ้โห
ไม่ต้องถอด เอาแบบนี้เลย
อันนี้มันคือรถรุ่นอะไรครับ
อันนี้เป็น Subaru Impreza เป็นตัว
ตัวไหน
เขาเรียกว่าถ้ารหัสตัวถังมันเป็น GH7 เนาะแต่ว่าถ้าเป็นตัว STI มันจะเป็นเขาเรียกว่า GRB แต่อันนี้เป็นตัวบ้านเราตัว
แล้ว
NA
มันต่างกันยังไงอ่ะ
มันต่างกันยังไงหรออันดับแรกเลยก็คือเครื่องช่วงล่างเนี่ยมันก็คนละสเปคกันถ้าเป็นตัวเครื่องถ้าเป็นเทอร์โบมันจะเป็นพวกของตัว STI คอแดงที่เขาเรียกกัน
อ๋ออันนี้ก็คือเป็นตัวที่เป็น NA เป็นของบ้านเราอย่างเงี้ย
ใช่ใช่เป็นตัว NA บ้านเราต่างกันอย่างนี้
ก็จะดูที่คอ ID มันจะเป็นสีแดง
ใช่ใช่
ถ้าเป็นเทอร์โบก็คืออันนี้จะเป็น NA มาจากโรงงานเลย
ใช่อันนี้เป็น NA โรงงานเพราะว่าเป็นตัวบ้านเราอารมณ์เหมือนถ้าเป็นตัว STI อ่ะก็เหมือน Evo ถ้าเป็นตัวธรรมดาก็เหมือนพวกแบบซีเดียบ้านเรา
อ๋ออย่างนี้มันก็ต่างกันที่แบบว่าโป่งด้วยใช่ไหมแบบ
คล้ายๆกัน จริงๆถ้าเป็นตัว STI มันจะคอนโซลก็ไม่เหมือนระบบขับเคลื่อนพวกเกียร์พวกอะไรก็คนละตัวกันเครื่องก็คนละอันอย่างอันนี้มันเป็นตัว NA มาตั้งแต่โรงงานแต่ถ้าเป็น STI คือมันเป็นเทอร์โบ
อ๋อ ไม่แต่ขับมาเมื่อกี้เสียงมันก็ซิ่งอยู่นะ swap เครื่องมาแล้วดิใช่ไหม
อ๋อ swap มาคันนี้ swap มาแต่ว่าไม่ได้
swap มาแล้ว
swap แมวแบบว่ามาเต็มๆเหมือนที่เขาชอบทำกันอะส่วนใหญ่ถ้าเป็นประเทศไทยอะเขาจะแบบว่าเอาตัวถัง GH7 อะไปสลับกับแมว ตัวรหัส GRB มายกใส่กันได้เลย แต่ว่าของเรางบไม่ถึงก็เลยได้อันนี้ก่อน
อืม ก็คือได้คันนี้มาเป็นสภาพนี้มาเลยตั้งแต่แรกใช่ไหม
สภาพนี้เลย
อืม ไปซื้อมาจากแถวไหนคันนี้
คันนี้เหรอในกรุงเทพแถวนี้แหละกรุงเทพสายไหมไม่ไกล
ก็หาเอาใช่ไหมตามเพจอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ส่วนใหญ่ตอนนี้คนหารถซิ่งเขาก็จะหากันในแบบ Facebook ใช่ไหมเข้า Facebook Page อะไรเงี้ยจะมีเยอะ
ถามก่อนนึกยังไงถึงหารถคันใหม่มาเพิ่มเพราะตอนแรกก็เห็นไปแล้วมันมีซินเวียอีกคันหนึ่งอยู่แล้ว
อ๋ออย่างนี้ถ้าคนที่เขา เคยขับ Subaru หรือขับสี่มาเราแบบว่าจะจำ feeling รถพวกนี้ได้เอาพูดง่ายๆเลยแม่งขับดี ขับดีขับมั่นใจ
ก็สนุก ขับสี่มันกระโดดกว่า
ใช่แต่มันไม่ได้แรงนะมันไม่ได้แรงแบบแรงมากอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันขับสนุก handling มันมั่นใจเวลาเราขี่ เราขยับ
แต่ตอนแรกอะที่มึงคุยกับกูไว้อะตอนแรกคือมึงหา Civic FD ไม่ใช่เหรอ Civic
อ๋อ FD ย้าย FD2 เราไม่เคยขับ
Type R เออ
Honda นะเราก็แบบว่าไม่รู้ไงว่าเราจะเริ่มตรงไหนต้องดูอะไรบ้างต้องทำยังไงบ้างแต่แบบเราเคยขับตัว Subaru ตัว GC8 มาก่อนเราก็จะรู้ว่าเอ้ยคอขาวคอแดงต่างกันยังไงอะไรต่างกันยังไงอย่างเงี้ยพอเราไม่รู้ว่าแบบ Honda มันต่างกันยังไงมันแบบมันย้ายอะไรบ้างเราก็แบบเหมือนเราก็ยังไม่กล้ามันเรามีเวลาไม่พอหา
อ่าฮะ เรายังศึกษาไม่พอ
เราก็เลยไม่กล้าเล่น
แต่ว้าวุ่นใช่ไหมอยากได้คันใหม่ก่อน <laughs> เออจำได้มึงเคยขับอิมแล้วนี่หว่าคันนั้นคือรุ่นไหน
แต่ได้คันใหม่อะไรอย่างงี้ใช่ เป็นตัว GC8
でもないヤバいのが現れた。何者だ。
เป็นเวอร์ชันแรกเลยมั้งน่าจะเป็นตัวล่าสุดเลยป่ะเอ้ยตัวแรกสุดเลยตัว GC8 อ่ะ
ใช่ตัว GC เป็นตัวแรก
ใช่ดิ แล้วมาขับดีอ่ะพอเราขับดีเราชอบคันต่อไปมันก็เลยเลือกค่ายได้ง่ายกว่าว่าเอาค่ายเดิมแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
มีหลักเกณฑ์อะไรไหมในการเลือกจะซื้อรถเนี่ยกูเห็นมึงเปลี่ยนมาหลายรุ่นแล้วไง
เทคนิคส่วนตัวเหรอคือถ้าจะซื้อรถมือสองอย่างแรกเลยที่จะต้องที่ทำให้ตัดสินใจนะมันต้องชอบก่อนทรงมันถูกใจทรงมันชอบซึ่งเราชอบรถ Widebody อยู่แล้วเหมือนคันน้ำเงินนะเมื่อกี้ก็เห็นใช่ไหมเป็นรถแบบ Widebody ไม่ให้เน้นเดิมๆก็ถ้าทรงผ่านก็ไปดูแค่นั้นเองทรงผ่านมีของ มีของที่เอาพอมาขาย เอามาถอดขายได้หรือแบบว่ามีของที่มันมีมูลค่าอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราดูกับราคาแล้วมันโอเคอย่างเงี้ยเราก็ซื้อได้ส่วนใหญ่จะดูประมาณนี้ก่อนถ้าเกิดเบื้องต้นนะถ้าจะดูคันไหนจะซื้อคันไหนอย่างเงี้ยไอ้รุ่นเนี้ยมันมี2ทรงคือเป็นตัวซีดานซีดานก็คือ4ประตูถูกปะแล้วก็ตัว5ประตูตัวที่เราได้มามันเป็นตัวที่เขาเรียกว่าไม่มีโป่งแล้วกันเป็นตัวธรรมดาทรงคล้ายๆกันแต่มันด้านข้างมันจะเล็กมันจะไม่มีโป่งมันจะแคบๆเหมือนรถบ้านอะเรียกง่ายๆก็คล้ายๆมาด้า3อะมาด้า3ป่ะ
เออมันใช่มันจะ
ตัวมาด้า คล้ายๆมาด้าอะไรอย่างเงี้ยแต่คราวนี้เจ้าของพี่เขาอะไป widebody มา ซึ่งตอนแรกอะใจอะก็อยากได้ตัวที่มันมีโป่งแบบว่าโป่งของ STI อะอยากได้แบบตัวเต็มๆแต่คราวนี้ด้วยราคาที่ถ้าตัว STI มันอยู่ประมาณเท่าไหร่วะมัน1กว่า 1 13 ถึง
ใช่
1 17 18อะมันมีหลายราคายิ่งรถแท้นะถ้า GRB แท้ไม่ต้องคุยเลย2 up
ใช่ล่าสุดกูเจอก็สองกว่า
2กว่า
เห็นขายอยู่ในกลุ่ม
เราก็เลยเห็นว่าคันนี้เฮ้ยมันมีโป่งแล้ว รถมีโป่ง
มีโปง
รถมีโป่งมาตามที่เราต้องการแล้วแล้วเป็นโป่ง widebody แบบที่เราชอบด้วยอะไรอย่างงี้แล้วสำนักที่ปั้นมาก็คือเป็นสำนักที่แบบเราติดตามเขามานานเงี้ย มันก็เลยรู้สึกว่าเรามั่นใจว่าโป่งแม่งดูดี
สำนักอะไรพูดชื่อได้ไหม
garage unique ใช่
ที่เราไปดูที่มอเตอร์โชว์มาเขาก็ได้ไปโชว์อยู่
ใช่ใช่มันเหมือนเรารู้มือเขาอยู่แล้วอะว่าเขาปั้นรถเขายังขนาดนั้นรถเราแม่งขนาดไหนวะเราก็เลยกล้าซื้อมารถที่มีโป่ง
ไหนไหนพาดูหน่อย
เดี๋ยวพาดูว่ามันทำอะไรมามั่งใช่ปะ
เออ
ก็จะมีที่ต่างจากรถเดิมๆนะตัว GH7 ก็จะมีโป่ง แก้มซ้ายขวาถูกไหมแล้วก็มีเขาเรียกว่า skirt หรอหรือ underboard
ก็คือ garage unique
ด้านข้าง ทั้งลำมั้งน่าจะทั้งลำนะถ้าจำไม่ผิดนะ
แบบ
แล้วก็มีโป่งหลัง โป่งหลังก็เป็น2ชิ้นกับประตู แล้วก็มีข้างบน เป็น wing น่าจะของเขานะนี่ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะเราไม่ได้ทำมาใช่ปะ
อือฮึ
แล้วก็จริงๆอ่ะมีข้างบนด้วยถ้าได้มาตอนแรกอาจจะเห็นรูปอยู่จะมี rack แล้วก็มีที่วางใส่ของข้างบนอ่ะ
เออแต่ตอนนี้คือแกะออกแล้ว
แกะออกมาก่อน แล้วก็มี พวกเนี่ย diffuser มันมีมาครบเลย เนี่ยแล้วก็ลิ้นหน้ากับขนาดคู่ เท่านี้ body นะที่มาฝาโปรงน่าเป็นฝาโปรงเดิม ฝาโปรงก็เป็นฝาโปรงเดิม
อ๋อกระโปรงเดิม
ใช่
กูเห็นมึงซื้อรถซิ่งมาหลายคันแล้ว อยากรู้ว่าแบบวิธีการดูรถอะมึงดูยังไงวะ
อ๋อเวลาเราไปอยู่หน้างานไปดูรถคันนี้เราดูอะไรบ้าง
ใช่
พูดยากกว่าพี่เอาจริงๆแม่ง ผมไม่เคยทำได้เลยนะสมมติตอนนี้กำลังขับรถอยู่วันนั้นผมพูดกับพี่ว่าไงพี่อยู่บนรถกับผมวันนั้นอะ
การไปดูรถนะพี่เราต้องไปดูก่อนอย่าเพิ่งตัดสินใจว่าจะซื้อเลยต้องใจเย็นๆรถมันไม่ได้ราคาบาทสองบาทนะพี่ผมต้องใจแข็งไม่ใจอ่อนห้ามไปตกหลุมรักเหมือนสาวอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ๋อเวลาเจอใจมันจะอ่อนถูกป่ะ
ใช่
แล้วสุดท้ายเป็นไงพี่
สุดท้ายก็โดนตกเหมือนเดิม
เหมือนอารมณ์เราดูเราเลือกรถอะพี่เราไปถึงปุ๊บอะเราจะต้องไปมีความห้ามใจนิดนึงว่าเฮ้ย ต้องค่อยๆดูเดี๋ยวเราเปิดดูตัวถังนะพี่เราเปิดดูขอบยาง
ใช่เปิดดูตัวถังดูขอบยาง
ดูตรงนู้นตรงนี้ลองสตาร์ทเครื่องนู่นนี่นั่นว่า
แล้วก็ลอง
ได้ไหม
test ดูแล้วก็เราก็จะบอกเขาว่า ขอกลับมาคิดก่อนเออใช่
อ๋อเราคุยกันเลยใช่ไหมว่าเราจะ
เจ้าของเขาไม่ว่าหรอกอะไรอย่างเงี้ย
ให้กลับมาคิดที่บ้านก่อน
ใช่เพราะว่ารถมันก็ไม่ได้คันละบาทสองบาทมันก็แพงอยู่ใช่
ใช่ สุดท้ายปุ๊บแม่งพอไปถึงวิ่งผมเชื่อผมว่า ผมแม่งไม่ได้ดูเลยไปถึงปุ๊บอะพอจอดรถปุ๊บนะแม่งมองหน้าเลยเนี่ยไอเนี้ยมองหน้าตั้งแต่ในรถแล้วอะ
ว่าตกหลุมรักเป็นอย่างนี้เสี้ยววินาทีที่ได้พบเธอจังหวะเธอยิ้มจังหวะเธอเขินมันดูเหมือนโลกหมุนช้าลงกว่า
พอลงไปถึงปุ๊บก็เดินวนสองรอบปะ
นั่งปุ๊บลองปุ๊บ
สตาร์ทสองที
ลองปุ๊บวางตามมัดจำปั๊บ
ไม่เอาไปนั่งกับเขาก่อนไปนั่งกับเขาก่อนให้เขาพาไปขี่ก่อน
อ๋อ
ก็ไม่มีอะไรพี่ก็คือตัวถังผมก็ไม่มีความรู้นะเขาพูดตรงๆอ่ะแม่งซื้อรถเราก็ดูเป็นไหมหาว่าก็ดูไม่ได้เป็นมากหรอกถ้ามีเพื่อนที่ดูเป็นนะก็ให้เพื่อนไปด้วยดีกว่า แต่เราไปถึงปุ๊บเราลองสตาร์ทลองนั่งดูทรงรถมันโอเค
เช็คอาการเบื้องต้นอ่ะเช็คไปตามเบื้องต้นที่แบบว่าเราพอมีความรู้อะไรมาเราก็เอามาลองดูแค่นั้นเอง
สตาร์ทง่าย ใช่ใช่ สตาร์ทง่ายแอร์เย็นปุ๊บทุกอย่างโอเคสีเสือสภาพดูดีไม่ได้ซีดไม่ได้มีปัญหาอะไรเยอะเราก็ต้องให้เขาพาไปลองตอนลองอ่ะก็ไม่ต้องกลัวบอกพี่เขาไปเลยว่าเต็มที่เลยให้เขาซัดให้เขาวิ่งให้วิ่งนานๆคราวนี้มันมี Defi ใช่ไหมเราก็มานั่งดู
ใช่
Defi ดูแรงดันเวลาเขาซัดมันปกติไหม
อ๋อ ดูความร้อน
ดูความร้อนเพราะว่าเวลาผมไปดูรถอ่ะพี่ผมจะบอกเขาเลยนะว่า สมมติเขาซัดเสร็จรอบนึงใช่ปะเราก็จะบอกเขาเลยว่าพี่ไปอีกรอบ ขอแบบเมื่อกี้อีกรอบคือแบบจนกว่าเราจะพอใจว่า มันไม่ขึ้นแน่ความร้อนมันไม่มีปัญหาแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเครื่องมันไม่มีอาการแน่นอนไม่มีดับระหว่างทางไม่มีอะไรแน่นอนเงี้ยเราถึงว่าโอเคถือว่าใช้ได้สำหรับผมนะ
เฮ้ยแต่คันนี้กูเห็นมึงจัดไฟแนนซ์นี่
ใช่เอาจริงๆตั้งแต่ซื้อมาจัดทุกคันเลยคืออย่างงี้พี่ผมต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มีตังค์ขนาดนั้นสมมติรถคันนี้ราคาเท่านี้บาทแล้วเราจัดไฟแนนซ์อะเราเท่ากับว่าเราจ่ายแล้วอาจจะจ่ายสักครึ่งหนึ่งแล้วเราเอาเงินอีกครึ่งหนึ่งอะไปเป็นไฟแนนซ์เพราะผมจะบอกก่อนว่าไอ้รถพวกนี้พี่มันไม่มีคำว่าซื้อมา 100% คืออย่างงี้พี่ 100% อะ 100% ของเจ้าของเก่ากับ 100% กับเจ้าของใหม่ไม่เหมือนกันคือบางทีอะพี่เขาโอเคแล้วแต่เราไม่ได้ชอบเราอาจจะเฮ้ยโช้คแข็งไปอันนู้น
อืม
ไอ้นี่มีเสียงนิดนึงบางทีเราแล้วแต่คนอ่ะนะพี่นะบางคนชอบไม่ชอบเราก็ต้องมา
ใช่
maintenance มาทำอยู่ดีส่วนตัวผมเคยมีประสบการณ์ซื้อมาแล้วมันแบบเพิ่งขับกลับมาได้วันหนึ่งอีกเช้าวันหนึ่งไปขับพังเลย
นู่นไงคันน้ำเงินใช่ไหมกูจำได้คันน้ำเงินเลย
ใช่พอ ส่วนตัวผมนะผมมีเงินเท่านี้แล้วผมเอาเงินทั้งหมดที่ผมมีไปซื้อมันทำให้มันทำอะไรต่อไม่ได้พี่แล้วมันจะเครียด
อืม อืม
รถก็ขับไม่ได้ที่บ้านก็จะบ่นว่าเฮ้ยมึงซื้อมาทำไมขับไม่ได้นู่นนี่นั่นเงี้ยมันก็หลายอย่างเพราะเราดูไม่ออกอะถูกป่ะพี่
ดอกมันแพงไหมวะพวกอย่างเงี้ยรถซิ่งอ่ะแล้วมันมีเจ้าไหนที่แบบเขารับจดไฟแนนซ์ไหม
รถเก่าๆหรือรถซิ่งแบบนี้แต่งเยอะๆอย่างเงี้ยส่วนใหญ่ธนาคารเขาจะไม่รับถ้าไม่ใช่รถปีใหม่ๆนะถ้าปีใหม่ๆเขาอาจจะรับปีเก่าก็จะมีอยู่เจ้าเดียวมั้ง
อืม
ตะวันออก
ข้อดีข้อเสียของการจัดไฟแนนซ์อ่ะใช่
ผมมองว่าถ้าข้อดีนะพี่ข้อดีคือเราไม่ต้องใช้เงินเราทั้งหมดเอาไปทำอย่างอื่นได้เอาไปแต่งมีเวลาแบบมีเงินได้เล่นกับมันได้สนุกกับมันทันทีโดยที่ไม่ต้องมานั่งรอเก็บตังค์ใหม่เพื่อจะมาแต่งแต่ข้อเสียผมมองว่าคนส่วนใหญ่ก็มองเรื่องดอกปะ
ใช่ใช่
ดอกเบี้ยแพงนู่นนี่นั่นถามว่าแพงไหมคันนี้ดอก 5.5
อ๋อ 5.5
5.5 เอาถ้าเทียบกับรถใหม่แม่งแพงพี่
อืม
แล้วก็รถมือสองแม่งเสียแวตด้วยนะผมมองว่าถ้าเราเก็บตังค์สักนิดนึงและดาวเยอะหน่อยผมว่าดอกเบี้ยมัน พอหารออกมามันไม่ได้แพงมากพี่ถ้าเราดาวเยอะนะ
อืม
แต่ถ้าเราดาวน้อยอะโอเคดอกเบี้ยเต็ม
ราคาประมาณเท่าไหร่ที่ได้มาคันเนี้ย
คันนี้เหรอ
ใช่
ประมาณเอ้ยไม่ถึงล้านหรอกไม่ถึงล้าน
แต่ ถ้าเป็นตัวแมวผอมนี่ทั่วไปมันก็จะสูงกว่าใช่ไหมที่กูได้ยินราคามาคร่าว
ทั่วไป อ๋อถ้าแมวผอมทั่วไปอ่ะผมเห็นตั้งแต่
ๆอืม
สี่ต้นจนถึงแบบ500,000 กว่าบาทอะไรเงี้ยพี่คันนี้ก็สูงกว่าแมวทั่วไปไม่มาก
อืม ใช่แต่ก็
ไม่เยอะสูงไม่เยอะแต่ว่าที่ผ
ได้ part มาก็คุ้มนะ
มซื้ออ่ะคือผมซื้อของเขาด้วยคือของด้านในมันมีพอสมควรนะพี่พอเราถอดนู่นถอดนี่ขายปุ๊บราคาไม่ต่างกับแมวผอมเลยอะไรเงี้ย
อืมแต่เราก็ไม่ขายเพราะว่าเราชอบเราซื้อมาเราก็คุ้ม
ไม่ขาย ไม่มันยังไม่หมดถ้ามันหมดมันต้องขายพี่มันต้องขายอยู่แล้ว
อ๋อ กูเห็นมึงซื้อรถมือสองมาสองสามคันแล้วมันต้องแบบว่าเตรียม maintenance หรือว่าเตรียมอะไรอย่างงี้บ้างไหม
ผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นรถบ้านทั่วไปอ่ะซื้อมาผมไม่รู้เขาทำยังไงแต่ถ้ารถพวกนี้พี่อย่างที่ผมบอกอ่ะทำใจ
อืม
ยังไงก็โดน แน่นอน อันนี้คือเป็นไรพี่เมาเหรอ
อืม
ทำไมถือกล้องเงี้ย ก็อย่างที่บอกมันมีสองอย่างหนึ่งเครื่องสองช่วงล่างที่ทำให้มันแบบว่าจะไม่มีปัญหาพี่เราก็ดูก่อนว่าเครื่องเราพอไหวไหมเครื่องเรามีปัญหาหรือเปล่าถ้าเราขับแล้วความร้อนนิ่งปกติไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็ถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองเปลี่ยนนู่นนี่นั่นตามแบบเช็คระยะทั่วไปแล้วก็ช่วงล่างสำคัญส่วนใหญ่ผมจะให้ความสนใจกับช่วงล่าง นิดนึงถ้าเครื่องไม่เป็นไรนะเพราะว่าช่วงล่างอ่ะผมเคยมีประสบการณ์ขับแล้วมันลูกปืนแตกอะไรเงี้ยพี่เราไม่รู้ไงรถแบบมันจอดนานหรือรถมันขับแบบไหนแต่คราวนี้ถ้าเครื่องไม่มีปัญหา
อืม
ผมก็ต้องยกขึ้นหอยก่อนเลยก็คือไปร้านช่วงล่างอ่ะพี่ที่เราแบบที่เราทำประจำอ่ะเราก็มีร้านช่วงล่างประจำอยู่ใช่ไหมว่าตรงไหนมีอะไรใกล้เสียใกล้อะไรมั่งพี่
เก็บช่วงล่าง
list ให้ผมหน่อยถ้าเราพร้อมเราก็เปลี่ยนเราไม่พร้อมเราก็บอกพอได้ไหมก็ขับไปแล้วก็พวกยางพวกอะไรพวกนี้ต้องสำคัญก่อนเลย
อืม
พอถ้าแม่งเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บสรุปชนมาก็คือเละทั้งคันเลยพี่แม่งไม่คุ้มพอเรามีความหลังที่ไม่ดีอ่ะเราก็เลยต้องเผื่อเอาไว้เป็นทันแนน
อืม
ไม่งั้นน่ะสมมติพี่คิวดิผมซื้อมาปุ๊บวันต่อมาเครื่องแม่งสตาร์ทไม่ติดเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงละ
ใช่ อืม เราจัดไฟแนนซ์ก็คือเพื่อจะได้เหลือเงินเพื่อมา maintenance ต่อ
ถ้าคนที่มีพอดีและอยากได้เลยผมว่าจัดไฟแนนซ์ก็ดี
อืม แต่ถือว่าก็ ได้ไป maintenance มาหน่อยหนึ่งแล้วอ่ะ
โหเยอะเลย งงมาก <laughs> อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรพี่ถ้าเป็นคนทำรถอะเขาเรียกว่าฆ่าช้างเอางาแบบอยากได้ส่วนนี้ต้องตัดมาทั้งหัวเพื่อจะเอาแค่นี้ใช่ไหมส่วนผมแม่งเงี้ยเล็บหักแต่เปลี่ยนทั้งแขนอะนึกออกปะ
ปัญหาแค่ปลายเข็มอ่ะ
แต่เปลี่ยนทั้งแขนเลยคือเข็มจิ้มแขนปุ๊บผมยกแขนทิ้งเลย
แต่เดี๋ยวเอาไว้ก่อนนะเรื่องนี้เดี๋ยวเอาไว้ก่อน
เฮ้ยแต่แม่งโคตรเซ็งเลยแม่ง
เอาไว้ EP หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันว่า maintenance อะไรบ้างแล้วเพราะว่าอันนี้มันยังไม่เสร็จดียังไม่สมบูรณ์ดี
ใช่แล้วเดี๋ยวไม่เดี๋ยวจะกางบินให้ดูด้วย
มันก็ถือว่าเข้ากับทริคเลยที่ว่าเราต้องเก็บเงินไว้เพื่อ maintenance
จริงนี่ผมพูดจริงพี่โหแม่งถ้าผมไม่ได้เหลือไว้เลยนะพูดตรงอะผมก็ต้องเงินผมออกเป็นเดือนใช่ป่ะพี่จะไหววะ
อ่ะ EP นี้คำถามกูก็หมดแล้ว
หมดแล้วเหรอไม่อยากรู้เหรอจริงๆผมก็ไม่มีอะไรตอบหรอกผมมั่ว
ใช่ เดี๋ยวเก็บไว้เป็น EP หน้าไง EP หน้าที่อยากจะรู้นะโอ้โหมีเยอะมากเป็นพวกเครื่อง part อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้คุยกันเลยแล้วดูเตี้ยๆแบบนี้ ถุงลมแน่นอน
นักร้องแน่นอนเฮ้ยเหี้ยแม่
ถุงลมครั้งแรกในชีวิตด้วยนะใช่ไหม
เฮียผมยังจะบอกมากเลยแม่งเป็นถุงลมคันแรกในชีวิตเดี๋ยวมาบอกดีกว่าเดี๋ยวมาคุยให้ฟังเป็นเดี๋ยวมาเจาะกันเลยเผื่อเดี๋
มันแบบ มันต้องเหลาอ่ะคือแบบ
ยวงี้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่าแม่งใช้ถุงลมแม่งเป็นไงสำหรับคนที่ไม่เคยใช้อย่างผมนะกับไอช่วงล่าง
โอเค
air suspension เนี่ย
ไหนๆก็เปิดกล้องแล้ว ต้องลองนั่งมันหน่อยวะ
มานั่งเล่นสักรอบใช่ป่ะ
ใช่
เดี๋ยวคลิปหน้าค่อย มาเจาะให้หมดเลยว่ามัน swap อะไรแล้วมันดีไหมมันเป็นยังไงได้อะไรมาบ้างเอาไหม
คือฟังจากเสียงและสวปเครื่องมามันต้องมีทีเด็ดแน่นอน
เสียงเป็นไงลองฟังดูไหม
เสียงอย่างซิ่งเลย
ลองมาลอง
ลองสตาร์ทดูก่อน อันนี้คือรถ ที่เครื่องสมบูรณ์นะครับเวลาสตาร์ทอ่ะ
ฮะ
มันจะมีน้ำออกมา
ไม่เนี่ยน้ำมันเครื่องพี่ <laughs> น้ำมันเครื่อง ออกมากับเทอร์โบไม่รู้เหรอ
กูอุตส่าห์แต่
อ๋อจะโชว์แบบว่าโชว์ความรู้ไม่มีอะไรเดี๋ยวไปลองนั่งดูพามานั่งเล่นๆดูสักรอบหนึ่งเบาๆ
เนียนเหมือน ได้
โอเคมาพี่มาขึ้นรถ
ไป ให้มันเห็นแบบว่า
ไอ้
ถนนมันโล่งนะ ปิดแอร์แล้ว